ไม่น่าเชื่อ เยอะกว่าเรื่องที่แล้วอีก
สวัสดีครับต้าห์อู๋พิทยาครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมออฟโรดกันตภณนะครับ
เราก็ได้ยินมาบ้างว่าเฮ้ยเด็กสองคนนี้มันจะแสดงได้หรอ แล้วเราเป็น
ทำไมมันเราเราก็หงุดหงิดตัวเองครับ
นั่งร้องไห้ในห้องนี้แหละครับ ห้องนี้เลย กับการที่เราจะต้องแบกความคาดหวังมันเลยเครียดมาก ผมเข้าโรงพยาบาลสองสามรอบ มันไม่มีความสุขครับ
พอผมอยู่ใน situation แบบนี้ไปเรื่อยๆ มันเกิดความกลัว
ความสุขอะความสุขในการถ่ายทำหน้าเซตน่ะ
ไม่ ผมผมหายไปเยอะเลยครับ
สวัสดีครับต้าห์อู๋พิทยาครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมออฟโรดกันตภณนะครับ
ที่มีชื่อว่า Century of Love ครับ
Century of Love
ปาฏิหาริย์รักร้อยปีครับ
ผู้ชายคนนั้นเนี่ยแหละ
เป็นเรื่องราวของซานนะครับผมที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นอั้งยี่เลยต้องหนีตำรวจเนาะได้ไปพบกับผู้หญิงที่ช่วยชีวิตเขาไว้ทำให้เขาเนี่ยไปตกหลุมรักคือคุณว่านั่นเองเขามีคู่หมั้นอยู่แล้วคือหม่อมเจ้าไต
อืมเจ้าไต
นะครับเรื่องราวความรักก็เลยมีมีคอนฟ lict กันซานก็เลยไปช่วยคุณวาดมาจากงานแต่งที่คุณวาดไม่ได้มีความประสงค์ที่จะแต่งงานกับหม่อมชายไตหม่อมชายไตก็เลยไม่ยอมครับก็เลยตามมายิงทำให้คุณวาดเนี่ยตายนะครับผมกลายเป็นว่าอ้าวยังไม่ทันได้รักเลยแล้วให้ช่วยชีวิตเอาไว้เขาเลยมีสิ่งหนึ่งที่ทำได้ก็คือไปขอสินแสให้ช่วย แต่สินแสเนี่ยช่วยคนตายไม่ได้
อืม
ก็เลยทำให้ซายเนี่ยมีอายุยืนยาวไปร้อยปีแล้วรอวาสนากลับมาให้พบอีกครั้ง แต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือทุกๆเที่ยงคืนเขาจะต้องเจ็บปวด ถ้าหนึ่งร้อยปีวาสนาตามหาวาสนาของตัวเองไม่เจอเนี่ยฮะ ก็จะทำให้ร่างกายเขาไม่ได้ไปผุดไม่ได้ไปเกิดแหลกสลายไปในที่สุด
เล่นเป็นวีครับ วีก็จะเป็นเด็กหนุ่มทั่วไปเลยครับที่ที่ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงดูตัวเอง แล้วก็เลี้ยงดูยายที่ป่วยอยู่ เป็นคนที่ค่อนข้าง sensitive แล้วก็ alert อยู่ตลอดเวลาแล้วมันไม่มีเวลาให้มานั่งเศร้าหรือว่ามานั่งมานั่งเสียใจอะไรครับแต่วีเนี่ยจะเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก คือแต่ละซีนเนี่ยเขาเขียนบทมาค่อนข้างละเอียดมากๆ แล้วก็ได้การทำงานของผู้กำกับที่ละเอียดไปอีก ละเอียดเจอละเอียดยิ่งละเอียดครับ มันก็เลยทำให้เราแบบว่าเออต้องเข้มข้นกับกับตัวทั้งบทด้วยครับ intense มากๆ ทั้งตัวละครทั้งตัวซีนแล้วก็เนื้อเรื่องครับ love
love scene คือ ตอนแรกเราก็คิดเราเราคิดเหมือนกันว่าพี่หวออ่ะคงไม่ให้เล่น
love scene
love scene เยอะ ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าใช่นะ
ไม่น่าเชื่อ เยอะกว่าเรื่องที่แล้วอีก
ความละมุนครับผมรู้
ผมว่ามันคือความมันคือความสมเหตุสมผลและความ
ความสมเหตุสมผลเราอยากให้เป็นเรื่องเรื่องราวความรักดีกว่า
make sense
เป็นเรื่องราวความรัก
ต้องรอดูอุ๊ย
ต้องบอกว่าพอ
นี่คือความละเอียด
ทำงานกับพี่หวอครับพี่หวอเป็นผู้กำกับที่ใช้ logic เนาะ logic ความเป็นเหตุเป็นผลเป็นตรรกะ และเป็นมุมมองความคิดของคนผ่านผู้กำกับและทีมเขียนบทเนาะเพราะฉะนั้นการสร้างเหตุผลให้ตัวละครเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ว่าเราเฮ้ยเราทำไปตามนั้น มันต้องมีสิ่งที่ต้องคิดทำแล้วต้องคิดคิดแล้วต้องเห็นการแสดงมันอาจจะไม่ใช่แค่ action หรือว่า action เฉยๆมันต้องมี reaction ด้วยแล้วระหว่างนั้นมันมีเรื่องให้คิดตลอดความเป็นไปของมันทุกอย่างสิ่งที่ออฟโรดบอกว่ามันเลยต้องละเอียดเพราะ คือมันไม่ได้กดดันจากคนรอบข้างหรอกครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าแฟนคลับอะเราเราเราเขาเชื่อมั่นอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราทำออกไปเต็มที่อยู่แล้ว แต่ว่าอย่างของผมมันเริ่มจากตัวเองมากกว่า ที่เราจะต้องเรารู้สึกว่าเราอยู่ในช่องวันสามสิบเอ็ดเนาะที่ที่ผลิตนักแสดงออกมา ใช้คำว่านักแสดงแล้วกัน แล้วมันเป็นหนึ่งในอาชีพของศิลปะที่ผมรู้สึกว่าเออหลายๆคนเขาก็ร่ำเรียนมาเพื่ออยู่ในสายอาชีพนี้
อืม
แล้ววันหนึ่งที่เราได้โอกาสแสดงแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นนักแสดงที่ไม่ใช่แค่ยูเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วยูก็เข้ามาในโปรเจกต์อะไรเงี้ยเพราะแรกๆมันก็มีความว่าเราก็ได้ยินมาบ้างว่าเฮ้ยเด็กสองคนนี้มันจะแสดงได้หรอ
อืมอืม
มันเป็นมันมาจากบอยแบนด์มันจะได้หรออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบนั้นแหละ แต่เราแค่รู้สึกว่าพอเราได้ยินอย่างนี้มาเราก็อยากทำให้มันเต็มที่ไง
อืม
เราไม่ต้องเอาชนะใครหรอกแต่เรามานั่งตั้งคำถามตัวเองว่าวันนี้เราเรียกตัวเองว่านักแสดงได้หรือยังผมว่าให้ผลงานเป็นตัวตัดสินดีกว่า เพราะว่าเราเองอะตอบไม่ได้สุดท้ายแล้วมันดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับ taste คนอีกแล้วอะ
อืม
อืมแต่ว่าแค่ในในวันนี้ผมผ่านงานการแสดงมากับพี่หวอวรวิทย์แล้วผมรู้สึกว่าเออผม happy กับมันคือโอเคแล้วเราใช้ชีวิตกับมันได้แล้วดีไม่ดีเดี๋ยวค่อยพัฒนากันต่อไป
อืม
ตอนแรกๆก็เข้าใจว่าเข้าเข้าใจได้ เราแค่รู้สึกว่าเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเนี้ยแล้วก็มันก็มีช่วงที่ท้อเพราะเรารู้สึกว่าเราเคยกำลังจะ give up กับการแสดงไปเพราะพอยังไม่ได้ไปทำหน้าเซตจริงๆอ่ะการเรียนเนาะ
อืม
ซึ่งมันเราก็ไม่เข้าใจเต็มไปหมดอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ผมอย่างเช่นการร้องการเต้นอ่ะผมไม่เคยเรียนทฤษฎีก่อนทำเลยผมลงมือทำก่อนค่อยเข้าใจว่าทฤษฎีมันคืออะไร acting เหมือนกันพอเราไม่ได้ลงมือทำจริงๆอ่ะเราไม่เข้าใจเลยว่า inside out คืออะไร เราไม่เข้าใจเลยว่าการดึง outside in จากกะปล่อยออกไปมันเป็นยังไง การดึงลิ้นชักมันเป็นยังไง การย้อนกลับ back memory มันเป็นยังไง การ magic if คืออะไร ไม่เคยเข้าใจเลยจนกระทั่งเราได้ลงมือทำแล้วรู้สึกจริงๆว่าอ๋อมันคืออันนี้อ๋อนี่เหรอปัจจุบันขณะอันนี้ใช่ไหม
อืม
อืมอืม
อ่ะมันก็เลยค่อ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 ยออกมา process ผมเลยจะเป็นค่อนข้าง suffer ในช่วงแรกๆ
อืมอืม
แทบจะยอมแพ้เลยเพราะไม่เข้าใจอ่ะเรียนไปก็แบบอะไรวะผมเป็นคนทำครับทำก่อนทำไม่ได้ค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่ทำจริงๆนะฮะมันคือการแสดงในห้องสี่เหลี่ยม
อืม
แล้วเราเป็น
มันยังไม่เห็นสถานที่จริง
เราไปนั่งจัดตัวเองแล้วว่าเราทำไม่ได้ทำไม่ได้ณตอนนั้นเรามีความหวังผลออกมา
อืม
สิ่งที่มันเป็น suffer ที่พี่บอยก็บอกกับผมแหละว่าเราเป็นคนหวังผลจริง
อืมอืม
ๆ เราใช้ชีวิตแบบหวังผล เพราะว่าตั้งแต่เด็กเราโตมาแบบไม่หวังผลไม่ได้ สิ่งที่เราทำมันต้องมันต้องหวังผลได้
อ่าเข้าใจ
มันต้องวัดค่าได้ เต้นมันมันวัดค่าได้ มันหวังผลไม่ได้ว่า you เต้นไม่ดีอะร้องเราถูกประเมินมาตลอดในทุก ๆ เดือนทุก ๆ อาทิตย์ว่า you ร้องเก่งขึ้นไหมเต้นเก่งขึ้นไหม เพราะฉะนั้นกับการแสดงเราเลยไปเอาเราเริ่มต้นที่มันผิดๆนะ
อืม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 
เราไปคาดหวังกับมัน แต่ว่าพอไปอยู่ในกองจริง ๆ เราก็ปล่อยอยู่กับปัจจุบันขณะ ค่อยๆเข้าใจว่า อ๋อ นี่เหรอ คือผมก็ไม่ได้ผ่านไปได้ด้วยตัวเอง ต้องขอบคุณพี่หวอ พี่หวอนี่คือครูชั้นดีจริง ๆ ที่ทำให้เราเข้าใจแล้วรักการแสดง วันนี้ผมยังบอกเลยว่า มันมีวันหนึ่งที่คนในกองบอกว่าเฮ้ยแสดงได้แล้วเนี่ย ผมยังบอกเลยว่าไม่ได้หรอก ถ้าไม่มีพี่หวอ ผมจะเป็นซายไม่ได้เลยถ้าไม่มีพี่หวอมันกดดันหลายอย่าง พอระหว่างที่เราเรียนเราจะได้ยินคำประมาณว่าถ้าโปรเจกต์นี้ไม่ดีเนี่ยมันก็จะไปต่อยากในเส้นทางนักแสดงอะเนาะ
สุด
แล้วก็จะมีเสียงประมาณว่าวันนี้ได้ทีมเขียนบทดีมากเลยนะ ต้องออกมาดีแน่ๆ ได้ผู้กำกับดีมากๆเลย
ก็คือองค์ประกอบมันกดดันเรา
องค์ประกอบมันกดคือทุกอย่างมันอาจจะเป็นการพูดเพื่อ support เราแต่สุดท้ายมันเป็นสิ่งที่บอกว่าต้องทำให้ดีนะ
อืม อ่า
ก็เลยกลายเป็นว่าเออมันกดดันว่ะแล้วแล้วช่วงที่เราเรียนเราก็รู้สึกว่าไม่ได้มันไม่รู้สึก มันรู้สึกเป็นการแสดง เออเราก็เข้าใจด้วยว่าเออมันยังไม่ใช่นะ แล้วเราอ่ะเหมือนเพิ่งก้าวเข้ามาในเรื่องนี้เป็นการแสดงจริงๆจังๆเลยคือครั้งแรก ตรงเนี้ยพอก้าวเข้ามาแล้วแบบด้วยคนทำเป็นคนช่องวันเนาะ แทบจะทั้ง process เลยอะทุกอย่างเขามีบรรทัดฐานของเขามาอยู่แล้ว แล้วเราเพิ่งเดินเข้ามาแล้วเห็นไม้บรรทัดไม้บรรทัดเนี้ย กับการที่เราจะต้องแบกความคาดหวังมันเลยเครียดมาก ผมเข้าโรงพยาบาลไปสองสามรอบ มันไม่มีความสุขครับ ช่วงแรกๆไม่มีความสุขเลย
เหมือนโดนบังคับให้ไป
ใช่ มันแบบมันไม่เข้าใจว่าในการมาเข้าคลาส acting แต่ละคลาสคือแบบไม่เข้าใจเลยอะ
มีคำถาม
ทำอะไรก็ไม่ถูก ทำอะไรก็ผิดหมดเลย ทั้งที่เราก็พยายามนะ พยายามมาก อาจจะเป็นเพราะความพยายามนั่นแหละ เพราะมันหวังผล
อืม
acting มันหวังผลมันพยายามไม่ได้ มันต้องมันต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นคอให้เราเกาะ แต่ระหว่างนั้นมันไม่มี
มันยังหาธงไม่เจอ
ไม่มีเลย เราหาเราเหมือนเรานั่งงมเข็มในมหาสมุทรเราก็ถามคำถามนี้แล้วพยายามจะใช้วิธีนะ เพราะผมพยายามจะเข้าใจ
อืม
ผมมาทำอะไรที่ไม่เข้าใจไม่ได้
อ่า
เวลาที่ผมอยากจะรู้ว่าเต้นยังไง ผมจะพยายามเข้าใจมันให้ได้มากที่สุดด้วยการทำร้องเพลงเหมือนกัน พยายามจะเข้าใจมันด้วยการร้อง อะไรก็ตามกีฬาพยายามจะเข้าใจมันด้วยการเล่น แต่การ acting มันเหมือนเราพยายามจะเข้าใจมัน มันถ้าเป็นในห้องเรียนอะยากมาก
อืมอัน
หรือมันต้องใช้เวลา
อ่า
ที่จะไป explore พอสมควร แต่กลายเป็นว่าพอเราเครียดมากจนกระทั่งเปิดกองวันแรกเลยด้วยซ้ำพอเปิดกองวันแรกไปถึงบรรยากาศจริงๆ เราถึงเพิ่งจะเข้าใจว่ามันเป็นยังไง ไม่ต้องคาดหวังสิ อยู่ตรงนั้นสิ เอ้ยจริงเหรอว่าความรู้สึกมันจะออกมาได้เลย มันมันทำให้ได้เห็นด้วยผ่านพี่หวอที่เขาคอยเตือนเราตลอดเลยว่าเอ้ยไม่ต้องพยายาม คนเราคุยกันเราไม่เคยจะต้องพยายามขนาดนั้น
อืมอืม
เป็นร้องไห้อะเราเศร้าอะอยู่เฉยก็ร้องไห้แล้วเราก็ไม่รู้ แต่พอไปอยู่หน้าเซตจริงๆ เหมือนครูสอนเต้นนะเอายกแขนเราก็ยกตาม ร้องออกมาร้องตาม พี่หวอบอกให้ทำอะไรเราก็ทำตาม แล้วมันเพิ่งเข้าใจจากการกระทำนั่นแหละ เพราะการเต้นมันเหมือนการเต้นเลย ผมเต้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋อแบบนี้เขาค่อยเข้าใจเหมือนกันการแสดง คิดแค่ว่าจะทำทำให้เสร็จแล้วอะตอนนั้นแบบไม่คิดว่าจะทำให้ดีอะทำให้มันเสร็จอะเครียดมากแบบนั่งร้องไห้ในห้องนี้แหละครับ
อืม
ห้องนี้เลย
อ่า
ตรงตรงนี้เลยเนี่ย ตรงเนี้ยเก้าอี้ตัวเนี้ย
อ่า
นั่งร้องไห้เส้นเลือดขึ้นอย่างนี้เลยแบบ มันแบงค์ไม่หมดมันทำอะไรไม่ถูก เครียดมากมันแบบทำไม่ได้แน่เลยว่ะเรื่องแม่งก็ยาก คนแม่งก็คาดหวังอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนคนมาจัดไปแล้วว่าอยู่ทำไม่ได้อะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราคงทำได้ไม่ดีหรอกมันมันคงมันมันคงไม่ใช่สิ่งที่เราถนัดแล้วแหละ
มันไม่
สุดท้ายผมก็ไม่ยอม
ก็ใช่ไง
สุดท้ายผมก็งั้นก็ทำแล้วกัน ไม่เป็นไรไม่ดีก็ไม่เป็นไรช่างมันทำให้ดีที่สุด หลังจากประมาณคิวสองคิวสามครับ เราเริ่มรู้สึกว่าเริ่มเข้าขาแล้วรู้สึกสบายใจมากขึ้นเวลาพี่หวอเดินเข้ามาในกำกับ
เริ่มเริ่มปล่อย
เราเริ่มแบบเออว่ะ ซ้ายขวาเออ คิดตามทำได้ผ่าน เออ ใช่ แค่นี้เองอ่ะมันแค่เคลียร์สติตัวเองให้ดีมันเปลี่ยนมากๆ มันกลายเป็นมันเอาไป mix กันอย่างอื่นได้เยอะเลย พอเราไม่หวังผลแล้วอยู่กับ moment ปัจจุบันณขณะร้องเพลงแต่ก่อนฉันมาร้องเพลงเศร้า กับตอนเนี้ยฉันมาดื่มด่ำกับเรื่องเศร้าๆ ไม่เหมือนกันเลยแต่ละครั้งมันกลายเป็นว่าแต่ละครั้งที่พูดเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งหรือแต่ละครั้งที่ร้องเพลง หรือแต่ละครั้งที่ perform คำว่า perform มันเปลี่ยนไป พอเข้าใจการแสดงระดับหนึ่งนะทำให้การ perform มันเปลี่ยนไป แล้วก็แล้วทำให้เราได้รู้เลยว่าเรายังมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้จากการแสดงอีกเยอะมากๆ
ครับรับรู้มาตลอด
เพราะเราต้องเป็น partner กันนะ
เราก็เราเราเห็นเขาเห็นเห็นในวันที่เขาร้องไห้แล้วก็ให้กำลังใจเขาคือเราเข้าใจเขาอะว่ามัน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 เราทำหนึ่งสองสามสี่มันไม่ได้สักทีมันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วมันต้องทำยังไงต่อวะมันก็เลยเข้าเข้าใจเขาใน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 ความเครียดตรงนั้นซึ่งตอนแรกอะก่อนเริ่ม process คือผมกับพี่อู๋เป็นเหมือนกันแต่ period ต่างกันคือในช่วงแรกๆคือผมจะ chill มากผมจะเป็น feel ไม่ไม่ใช่แบบไม่ได้ตั้งใจนะเราก็ตั้งใจแต่เป็น feel แบบว่า
สดใสตามเราตามสไตล์
สดใสไปเราจะค่อนข้างแบบว่าเออเราเห็นเขาเครียดเราไม่อยากแบบเครียดตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็คอยแบบว่าให้กำลังใจเขาในช่วงนั้นแล้วพอเราไปเจอในสถานการณ์จริงผมมาค่อยๆแบบทำแล้วก็มันไม่มันไม่ได้สักทีในช่วงที่กองมันเริ่มไปแล้วลองดูพี่เต็มที่แบบผมแบบจะ support แบบหมายถึงว่าเราก็จะช่วยเขาแบบไปด้วยกันหมายถึงว่าเราลงเรือลำเดียวกันแล้วครับเราอยู่ในในสิ่งที่เขาเรียกว่าในโปรเจกต์ที่เอาง่ายๆเราก็ใหม่ทั้งคู่กับเรื่องนี้แล้วก็มีแรงกดดันมาเยอะจริงไอ้นี้เราเราเรารับรู้เรารับทราบซึ่งตัวผมเองก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าในเมื่อเรามีกันแค่นี้เราต้องให้กำลังใจเขา
เป็น partner กัน
เป็น partner เราเราต้องให้กำลังใจเขาแล้วก็แบบเออว่ะพี่อู๋ไปสักตั้งวะลองลองดูว่าอยากรู้ว่ามันจะไป
อืม เราเคยเห็นเขาพยายามด้วยแหละ เขาก็ทำไม่เต้นไม่ได้ร้องไม่ถนัดเนี้ยเขาก็ยังพยายามแล้วก็รู้สึกว่าเออก็ทำไปแหละ
ตอนตอนที่เขาบอกว่ามึงกูจะเล่นดีไหมวะกูจะทำได้ไหมแบบกูแบบรู้สึกว่าแต่กูต้องแลกกับสิ่งที่กูถามว่ากูทำได้ไหมกูทำได้แหละแต่กูต้องแลกกับสิ่งที่เขาไม่มีความสุข
อืม
ฝืนทำให้จบจบ
ในใน ในณตอนนั้นนะที่เขาบอกผมเข้าใจทุกอย่างเลยแต่ว่าสิ่งที่ผมทำได้นะตอนนั้นคือเฮ้ยเราให้กำลังใจเขาแล้วอยู่ข้างๆเขาแล้วเราเชื่อมั่นเขาว่าเขาทำได้เพราะผมเชื่อมั่นเขามาตลอดว่าพี่อู๋เป็นคนที่ทำตรงนี้ได้ใช่ซึ่ง process ของผมก็คือว่าตอนแรกมันไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็สามารถไปจนแบบมันมันเกิดขึ้นก็ตอนเราไป work เราเข้ากองไปแล้ว
หน้าเซตอ่ะ
แต่สิ่งที่เราทำมามันไม่ใช่เราตั้งใจทำมาเราคิดว่าสิ่งนี้มันใช่แล้วแบบเราเปลี่ยนไม่กลายเป็นว่าเราเปลี่ยนไม่ได้
เพราะเรามีความเชื่อมาก่อน
เล่น เล่น cut นี้แบบนี้แล้วก็มันจะมีความแบบว่าเออทำไมมันเขาบอกให้เปลี่ยนอีกแบบเราไม่เปลี่ยนให้เขาได้เพราะเหมือนพอเราแบบผมเป็นคนทำ multitasking แบบไม่ค่อยได้หมายถึงว่าทำหลายๆอย่างพร้อมกันมันจะแบบกระเจิงเดี๋ยวไปโฟกัสนู้นโฟกัสนี้โฟกัสนั้นกลายเป็นว่าสมาธิผิดที่ทุกอย่างกลายเป็นว่าเตลิดแล้วพอมันอยู่ในการทำงานมันไม่มีการที่มานั่งต้องมีเวลาให้มานั่งเสียใจหรือว่า
เวลาบีบคั้นอีก
ใช่คือเวลามันมันมันกดดันมันมากๆครับแล้วบวกกับความแบบสไตล์ผู้กำกับโลกครับโลกมากหรือแบบแม้กระทั่งแบบถ้าไม่ได้สักทีพี่บอกว่าไม่เอาแล้ว
ไม่เอาคือมัน
ไม่เอาซีนนั้นแล้วตัด
ตัดทิ้งไปเลยเหรอหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ซีนนั้นหมายถึงว่าตัดภาพบางอย่างที่แบบเราทำไม่ได้ กูไม่เอาแล้วจริงๆซีนนะครับคือซีนในในเรื่องของผู้เขียนบทอ่ะมันจะคืออย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ซีนเขาเอาซีนที่มันเป็นหลักๆเขาเอาแต่บางที cut ที่เขาต้องการจะถ่ายเพิ่ม
จะปั้นจะเพิ่มจะอะไร
จะปั้นใช่เพิ่มแล้วแบบบางบางทีเราเราไม่เข้าใจหรือว่าเราทำภาพที่เขาแบบเราเห็นภาพไม่ตรงกัน
อ่า
หรือว่าเราทำอย่างนั้นไม่ได้เขาก็แบบโอเคพี่บอกว่ามีภาพที่เขาใช้ได้แล้วแต่นี่เขาต้องการจะเสริม
ปั้นขึ้นมาให้มันดูแบบว่าละมุนมากกว่าเดิม
ครับประมาณนั้น ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจผิดว่าเดี๋ยวเล่นไม่ได้แล้วซีนที่
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
คนเขียนเขียนมา
อยากปั้นขึ้นมาอีก
ตัดออกไปเลยมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราเสียใจครับบางทีมาแค่เสียงเพราะบางทีเขาพูดผ่านมอนิเตอร์เราก็เป็นคนที่ตั้งใจอะเราตั้งใจมากๆเหมือนกันแล้วแบบเราเราก็หงุดหงิดตัวเองครับว่าทำไมเราทำไม่ได้วะมันกลายเป็นว่าเราทำอะไรอยู่วะมันใช่ไหมวะ
อืม
กลายเป็นว่าสิ่งที่เราแบบว่าเรารู้สึกว่าเราจะทำได้ทำได้อะมันกลายเป็นว่าเราทำไม่ได้ความมั่นใจผมหายไปเลยครับแล้วกลายเป็นว่ามันมันยิ่งแย่ไปเรื่อยๆใช่ยิ่งแย่ไปเรื่อยๆผมหาวิธีทำมาหลายแบบกว่าจะปรับตัวเข้ากับกองได้จริงๆก็อยู่หลังๆจริงๆหรือว่าอาจจะมีแบบเป็นซีนแล้วกันนับเป็นซีนดีกว่าหลุดบางทีก็หลุดบางทีก็ไม่หลุด
มันคือเป็นโดมิโนมา
คิวแรกเลยพี่บอกว่ามึงภาวนาให้กูมาถ่ายคิวสองให้มึงเถอะ ใช่
ได้ยินคำนี้แล้วเป็นไงคะ
อุ้ยแต่เราเรารู้สึกเลยว่าเราต้องทำให้ดีขึ้น
ครับคือพี่บอกเขาจะสไตล์การพูดเขาเขาจะไม่ได้หวานเลยแต่เขาทำคือเขาทำด้วยแบบว่าความตั้งใจของเขาเลยว่าเขาตั้งใจจะทำออกมาให้ดีจริงๆนั่นคือวิธีการแสดงความความแบบความรักของเขา
ใช่ ความรักของเรา
ความรัก
แล้วแบบพอพอผมอยู่ใน situation แบบนี้ไปเรื่อยๆมันเกิดความกลัวพอมันเกิดความกลัวมัน
อืม
เลยไม่กล้า
ปิดกั้นมันปิดกั้นใช่มันเลยไม่กล้าพอจะทำไอ้นู้นนี่นั่นทำไมมึงเล่นแค่นี้ทำไมมึงหยุดแค่นี้วะทำไมหรือว่ามึงไม่ไปต่ออะไรของผมปิดทุกอย่างเลยผมทำแค่เฉพาะที่บทที่มีอยากใจอยาก improvise บางทีก็ไม่กล้าเล่นแบบมีเรื่องให้แก้ทุกๆทั้งเรื่องอ่ะผมหายไปเยอะผมไปด้วยความกลัวแต่ว่าไม่ใช่เราไม่สู้นะมีบางที คือรู้สึกความสุขมันอาจจะไม่มีแบบมันหายไปแต่มันรู้สึกว่าเราอยากทำให้ดีมันยังมีอยู่เพราะว่าเราเป็นคนบอกเขาเองว่าเราเดินไปด้วยกันเพราะฉะนั้นผมจะไม่ทิ้งทุกอย่างทุกทีมตั้งใจหมดถ้าสมมติผมมาถอดใจกลางคันอ่ะอ้าวแล้วโอกาสที่มันได้มาหรือว่าผลงานที่เราได้ทำเนี่ยมันมันต้องทำให้ดีที่สุดถูกไหมมันคือความรับผิดชอบของนักแสดงข้างในมันคือการจัดการความรู้สึกของตัวเราเองเรามาอยู่ที่การจัดการความรู้สึกว่าเราจะไปต่อยังไงทีมงานก็ไปแบบไม่ใช่ไม่ช่วยนะเขาก็ช่วยโดยการที่แบบระบายกับทีมงานหรือว่าระบายกับใครกัน
รับฟัง
การรับฟังออกไปหรือว่าโทรหาพี่อู๋แบบพี่อู๋แบบเรารู้สึกแบบอย่างนี้นะแบบเราก็จะระบายกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับสโคปให้มันเล็กลงอะว่าวันนี้ขอแค่มีสติไม่โดนว่าแค่นี้ผมมีความสุขแล้ว
เหมือนเราเป็นเด็ก
ผมความความรู้สึกผมนะครับผมรู้สึกผมโตขึ้นหมายถึงว่าการจัดการหลายๆอย่างมันได้เห็นอะไรที่มันแบบสิ่งที่มัน expert ผมเชื่อว่ามันมี expert กว่านี้อีกในอนาคตแต่ว่าเรารู้สึกว่าอย่างน้อยมันแบบไม่ใช่กระโดดจากหนึ่งไปสองแต่เหมือนเราโดดจากหนึ่งไปเจ็ดไปแปดมันได้แบบว่าเจอของยากแล้วเราเหมือนมีภูมิคุ้มกันอะมีภูมิคุ้มกันว่าเออการทำงานกับคนที่มีประสบการณ์สูงหรือว่าการทำงานในกองบรรยากาศอย่างเงี้ยเราควรจะวางตัวยังไงเราควรจะเซตอารมณ์ยังไงแล้วก็ต้องแบบมีการทำงานแบบไหนคือเหมือนเรารู้จักตัวเองมากขึ้น
ส่วนผมก็คงบอกว่ามีความสุขแล้วนะครับกับการแสดงทำให้เข้าใจว่าเออ มันยังมีอะไรรอเราอยู่ข้างหน้าอีกเยอะเลยว่ะ
ผมผมก่อนเลยนะครับ จริงๆเขาอยู่กับ ทุกช่วงเวลาของปัญหาของผมเลยอะ คือเขาจะเป็นคนที่รู้วิธีการจัดการกับผมได้ดีที่สุด เขามีหลายวิธีเป็นคนที่มีหลายวิธีมาก เขาลองมาเยอะมากว่าอยู่กับผมเนี่ยต้องใช้วิธีไหน แล้วก็อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดในการที่จะปลอบออฟโรดได้ในเวลาแค่นี้ มีเวลาด้วยนะแล้วรู้สึกว่าการที่มีเขาพูดประโยคแบบนั้นมาในวันที่เรารู้สึกว่าเชี่ยกูจะยอมแพ้แล้วหรือว่ากูจะไปยังไงต่อ มันกลายเป็นว่าเออเอาวะ
โอ้มามา
กูสู้เออเนี่ยเนี่ยวิธีการอีกเขาหนึ่งมีเขาอยู่ข้างๆแล้วคือเอาจริงๆพี่อู๋เนี่ยผมเป็นผมเชื่อเขาเลยอ่ะ
มามามา ใช้หลายวิธีมากใช้แม้แต่กระทั่งแบบลูบก็แล้วสะกิดทุบ
อ่า ทุบ
<laughs> ชน ปล่อย
ปะทะเหรอ
อ่ะอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราเราทำมาหมดแล้วจนรู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วเรามันก็แค่ง่ายๆเองเราเราไปโฟกัสที่ปัญหาแทนละกันไม่ใช่เขา
อ่าแต่ใน
มันอยู่ในจุดที่ว่า
อ่า
ไม่ใช่ฉันแล้วใครจะเตือน
อ่า
ไม่ค่อยงอนเขาไม่เคยงอนเขาเลย
อืมแต่ผมมันเป็นคนงอน
ใช่เขาจะเป็นคนงอนผมแต่ผมว่าไม่เคยงอนเขาเลยผมเข้าใจไง
แทน
เดี๋ยวเราไม่ใส่ใจเขาหรือเปล่าแต่จริงๆผมรักเขารักเขารักผมรักเขาจะตายไม่ความไม่รู้ไงความไม่รู้มันก็เลยแบบว่าเอาเหรองอนเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีเราอาจจะไม่ได้คิดละเอียดอะไรมากเกินไปแบบ
อ่า อืม
เออเออ
อ่า
ไม่แต่ว่าเราก็เราก็เรียนรู้อะครับแบบบางที
ยกตัวอย่างให้ฟังกันไหมฮะ
อ่ะยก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 
อ่า
อะไร
ยกมา
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่
หรือว่าเหรอ
ไม่มีอะไร
ก็อะไร
มันก็เป็นเรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆ
อะไรที่มันเออรับรู้รับรับรู้รับทราบอะไรอย่างเงี้ย ใช่คือคือบางทีการทำงานสองคนอ่ะบางบางอย่างมันความคิดหรือว่าอะไรมันบางมันมีไม่ตรงรอยกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วเราจะตกมาด้วยความเข้าใจกันแล้วก็แบบเหมือนเรื่องอะไรที่มันผ่านไปมันเหมือนเราโตขึ้นไปเรื่อยๆทุกทุกทุก
จริงๆอืม ไม่ซึ่งเข้าใจนะหมายถึงว่ามันเป็นมันเป็น
step
nature ของคนสองคนที่เข้าใจกันอยู่แล้วว่าแต่ละคนเป็นยังไงอ่ะพอมันมีเรื่องขึ้นมาสุดท้ายอ่ะมันก็ต้องคุยกันอ่ะซึ่งวิธีการแก้ปัญหาเราคุยกันอยู่แล้วแหละซึ่งมันไม่ใช่ว่ามันทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันนะเข้าใจกันแต่ว่ามันคือวิธีที่เราพูดไป
อ่า อ่าเข้าใจ
<laughs> มึงไปคิดส่วนกูไปที่อื่น
อ๋อ
<laughs> แล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาวันหนึ่งมันก็จะไม่ได้อะไรแหละ มันก็จะอ๋อเข้าใจแล้วแล้วนี่ก็เออมันเขาแล้วนี่ก็จะเออขอโทษเหมือนกัน
อืม ใช่
อ่าไม่งั้นถาม
มันคือเราสองคนผ่านวิธีการเรียนรู้มาเยอะมาก
อืม
เยอะเนาะ
เยอะมาก
แต่สุดท้ายแล้วแบบมันก็กลับมา
แค่หูผมผมพูดตรงเลยว่าสิ่งที่ผมคิดมาตลอดตั้งแต่อยู่จนสามปีเนี้ยผมจะทำไงก็ได้ให้ไม่ให้ใครมองเขาว่าไม่ดีไม่ได้ชมไม่ได้ชมบ่อยๆชมแบบในเรื่องที่มันเออมันดีขึ้นจริงอย่างหลังๆที่ที่จากละครเรื่องนี้แหละผมชมเขาจริงๆนะว่าเฮ้ยโตขึ้นนะรับมือกับปัญหาได้ดีขึ้นนะรับมือกับกำแพงของตัวเองได้ดีขึ้นมากๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วพอมันถึงเวลาพูดมันจะได้พูดจริงๆมันไม่ใช่กับคนที่อยู่ด้วยกันตลอดถ้าวันนี้ผมพูดกับเขาว่าเก่งแล้วจุดที่มันไม่ดีอะ
เงียบๆไม่ได้ชมบ่อยๆคือ อืม
มันก็จะยังอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
ว่าเราต้องขอบคุณในสิ่งที่ เราไม่เคยที่จะทุกครั้งที่เราหันหน้าออกจากกันเราไม่เคยที่จะแบบไปเลยอะ
อืม
เราจะเลี้ยวเนาะทุกรอบเลยเราจะตบเข้ามาอาจจะมีความแบบลืมๆความคิดบางอย่างที่มันจะมีฝังอยู่ความน้อยใจหรือความอะไรอะแต่สุดท้ายเราก็ยังอยู่ใน track ที่ไปด้วยกันการรับได้เราเขารับเขารับเราได้ไหมแล้วเรารับเขาได้ไหมมันคือเรื่องนี้มากกว่าเราจะทำยังไงให้เราอยู่กับเขาแล้วโตไปด้วยกันนี่คือความรักของผมนี่คือสิ่งที่พยายามทำมาตลอดวิธีการบอกรักของผมคือแบบนี้ อืม
ไม่เคยคิดนะ เพราะว่าต่อให้สักวันหนึ่งเราต้องไม่ได้ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยผมแค่แค่รู้สึกว่ามันก็ยังคงใช้ชีวิตแบบว่าเจอกันหรือว่าได้แลกคุยอะไรกันไปต่อๆไปเรื่อยๆแล้วผมก็คิดว่าในอนาคตเราแน่นอนอยู่แล้วเราไม่ได้ทำงานกันตลอดไปสามสิบ
คิดไม่ออก
สี่สิบปีห้าสิบปีอยู่แล้ว
อืม
ผม
ก็เกินไป
ใช่ผมผมว่ายังไงสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ยังโตไปด้วยกันอยู่ดีอุ้ยไม่หายเพราะเมื่อกี้ไปรายการแล้วเขาสัมภาษณ์เขาบอกว่าเขาจะเลี้ยงผมเองในอนาคต ผมเลยไม่หายอยู่แล้ว
ไม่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 
ไม่ยอมไปไหน
ทำไมอยู่ดีมีผลประโยชน์นะ
เอ้ยไม่ใช่ผลประโยชน์เลยครับที่พึ่งพาเป็นบ้านพัก
เป็นบ้านพักให้เขาบ้านพักผู้ชราให้เขา
โอ้แล้วตอนชราด้วย
เอ้ย ไม่ใช่เราก็รักกันนี่แหละเออ
ก็พอมีจริงๆช่วงที่เรายากลำบากแล้วก็จริงๆอ่ะโอ้โหชีวิตผมก็ยากลำบากหลายช่วงมากเขาเป็นกำลังใจให้เราที่ดีเราไม่รู้จะพูดอะไรกับใครอ่ะก็มีเขาอ่ะเพราะว่าเขาคือคนที่รู้ทุกเรื่องในชีวิตเราแบบทุกเรื่องจริงๆทุกเรื่องเลยโชคดีที่แบบมีออฟโรดเนี่ยแล้วเขาไม่ได้แค่ฟังเฉยๆเขาก็จะฟังแล้วเขาก็เออ ให้กำลังใจเขาจะมีวิธีของเขา
ผมก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับผม Century of Love ปาฏิหาริย์รักร้อยปีนะครับผมทุกคืนวันพุธพฤหัสเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ดูแบบออนไลน์ก็ทางวันดีนะครับ
ใช่ก็สามารถดูสดนะเปิดไปเลยวัน สามสิบเอ็ด ช่วยกันปั่นเรตติ้งหรือหรือระหว่างดูสดออนไลน์เนี่ย ก็เปิดแท็บเล็ตขึ้นมานะครับผมดูได้ทางวันดีนั่นเอง
วันดี
อีกอย่างหนึ่งนะ เมื่อดูจบแล้วเนี่ย สามารถดูย้อนหลังได้ที่ Netflix ที่เดียวเลยครับ
ไม่พลาดทุกความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกแพลตฟอร์มของคมชัดลึกออนไลน์นะครับ